เล็บไม่มันไม่ได้ดำนะคะ
มันมัน
มันเนี่ยมันไปเก็บหมากไม้
มันอยู่กับสีดำมันก็ต้องดำค่ะ
ใช่มัน เนี่ยค่ะ ตามติดชีวิตแม่หอยมาก่อนเพื่อน มือนี่สีเสือสีเสือแจมทุกคนแล้วก็เขาทีมอืมแต่กับเขาว่าท่านได้เฮ็ดนะคะกับผึ่งไปรับมา
จ้าสะท้อนแสงจ้า ดิ
เพิ่งเพิ่งไปรับมาเลย กับข้าว
ไปดูของยายเต็มเลยไหนล่ะของยาย
ทุกคนเล็บเล็บไม่มันไม่ได้ดำนะคะ
มันมัน
มันเนี่ยมันไปเก็บหมากไม้
มันอยู่กับสีดำมันก็ต้องดำค่ะ
ใช่มัน
เพราะว่า เอาเอาแม่หอยสีเบาเนาะ
นี่นี่ เพราะว่า
อ่าไอ้บอยเบิ้ง
ไม่ไม่ได้สกปรกนะคะ เพราะว่า
อ่า
ผลไม้เนี่ยมันมันแตกมันแตกแล้วก็
ถ้า
โดนมือโดนมือเนี่ย
แต่ว่า
มันก็เป็นสีนี้เลย
เออ
มันก็เป็นสีวาย
ถ้า ถ้าเขาถ้าเขามัวแต่ว่าสิไปห่วงเล็บดำไม่ได้กินค่ะ
ใช่
เรามาหาเงินเราไม่ได้กินหรอก
เราต้องสู้เราต้องอดทน
แต่แต่ถ้าเขาไปเก็บบักแดงมันก็ขาว
แมนคันหมากแดง
ถ้าเก็บบักแดงก็ขาว ถ้าเก็บบักดำเนี่ยมันก็ดำ
นัวมาละเอาหมากแดงมาล้างมือ
ไม่ คนคอมเมนต์ว่าเล็บทำไมดำจัง แม่ไม่ใส่ถุงมือใส่มันก็ดำ
ใช่ใส่มันก็ดำค่ะ มันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย
ใช่
หมากหมากไม้มันแตกมันเป็นอย่างนี้เลย
มันมันเห็ด มันเห็ด ถ้าเขาใส่ถุงมือน่ะเห็ดให้มือเขาแทง เวลาไปจับคาดอย่างเงี้ยใช่
มันเคืองมันมันไม่ถนัดเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยคาด ไม่สบายนะคะ
ไม่สบายค่ะ
มาไม่สบายนะคะ
คน คนอยากมา
อืม
ถ้าใจไม่ถึงไม่ต้องมานะคะ
ไม่ต้องมาค่ะ
อันนี้ อันนี้ เอฟ ซี เรามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
มาบินตรงมาเลยค่ะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มาติดตามชีวิตของแม่
ใช่ค่ะ
ชีวิต
บินบินมาตั้งสามชั่วโมงนะคะ
ชีวิต
แล้วก็อยู่เหนือ อันนี้ก็คือการเป็นอยู่เห็นไหมคะ อันนี้ก็
อันนี้โรงแรมค่ะเลือกค่ะ
เอฟเอส ซี ก็มาพักอยู่โรงแรมนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆแคมป์แม่หอยก็ไปอีก
จะไปเอาข้าวกับข้าวยังไม่เสร็จที่เป็น
กับข้าวยังไม่เสร็จค่ะ แต่ข้าวเสร็จแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าเอาข้าวไปก่อน
ใช่ค่ะ จะไปตักข้าว